สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan บรรยากาศงามๆ ค่ะ อยู่ท่าเรือ แดดออก มีแฮง มีแฮงค่ะ ลมก็พัดเย็นๆ ลมพัดเบาๆ นะคะ ลมบ่แม่นลมแฮง ลมพัดเบาๆ เนาะค่ะเนาะ น้ำก็เป็นคลื่นบ่หลายว่างั้นเถอะปะ เพราะว่าบ่มีลมแฮง อากาศก็ดีค่ะ แดดออก อันนี้ก็นั่งอยู่นำอันกลางอันนี้เด้อค่ะ เพิ่นเอ็ดสะพานออกมา เอื้อยก็เลยพามานั่ง เพราะว่าเอื้อยมา มื้อนี้เอื้อยมาท่าเรือ มาเอ็ดอันทาสีค่ะ มาทาสีอัน ทาสีห้องเครื่องเรือค่ะ ห้องเครื่องเรือพี่นาดี เบิ่งทีมงานนั้นร้องเพลงแข่งกันเนาะค่ะเนาะ มาทาสี เอื้อยตุ๊กตาก็ทาเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้มันครึ่งมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ มาทาสีแล้วก็มากินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงก็พ่อครัวเพิ่นก็เอ็ดอันอาหารให้กินค่ะ ก็คือทอดอันมันฝรั่ง แล้วก็กินอันกิบสะเต๊ะ กิบสะเต๊ะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สลัดเพิ่นเอ็ดแล้วก็แซ่บๆ เลยค่ะ เอื้อยก็กินหมดถ้วยใหญ่หนึ่ง มาเอ็ดมาเฮอเป็นชุด แล้วก็แฟนเอื้อยกับหมู่เพิ่นก็กินเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเพิ่นก็เลยไปทำงานต่อค่ะ เอื้อยก็งานเอื้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็เอื้อยก็เลยมานั่งอยู่นำมองสะพานเนี่ยค่ะ ทางอันยื่นออกมานำน้ำนี่ อากาศเพิ่นดีขนาดเด้อค่ะ ก็เลยปานพามานั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ มาฝอยให้ฟังว่างั้นเถอะปะ ฝอยก็ฝอยเรื่องครอบครัวดอกค่ะ เอื้อยก็ได้ เมื่อกี้เอื้อยก็อัดไปคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเฮาสิบ่รู้บ่สบายใจ เฮาก็เลย เอื้อยก็เลยเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็เล่าให้ฟังนี่ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบ่ได้ตั้งใจเนาะค่ะเนาะ นำครอบครัวเอื้อยตุ๊กตานี่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองค่ะ 4-5 มื้อหลังนี่เด้อค่ะ บ่แม่นว่าเหิงเด้อค่ะ ก็เลยเศร้ากันไปหลายอัน เบิ่ง เอื้อยก็ติงอันเครื่องอันมือถือเนาะ ก็เลยเศร้ากันไปหลายมื้อนะคะ อันนี้ก็ยังเศร้ากันอยู่ค่ะ ก็เรื่องที่เอื้อยเล่าก็คือเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเข้าโคม่า แล้วเพิ่นนอนอัน คือเซอออกซิเจนมา 3 มื้อเนาะค่ะเนาะ มื้อวานก่อนนี่แล้วมาฟื้น ก็ลืมตา ก็ยกไม้ยกมือได้หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ฟื้นค่ะ แต่ว่าเพิ่นคือว่ายังบ่คักปานเลยซี้นี่ค่ะ ก็นะบ่ ยังบ่คักดอกค่ะ เพราะว่าเฮานอนอัน เฮานอนแบบหมดสติมาเลย 3 มื้อรวดเนาะค่ะเนาะ ดีที่เพิ่นเสิร์เครื่องออกซิเจนไว้ให้หายใจค่ะ ถ้าบ่มีออกซิเจนก็คือการสิ้นสุด แล้วก็การจากลาโดยบ่มีวันกลับเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ยังเป็นโตให้เฮาเห็นอยู่ว่างั้นเถาะ เป็นรูปร่างหน้าตาก็คือว่าเอื้อยคือแม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเอื้อยใหญ่ ก็เศร้าเด้อค่ะ ที่เอื้อยใส่ให้ฟังนี่ บ่แม่นว่าเอื้อยบ่เศร้า เศร้าในที่นี้ก็คือว่าเฮาบ่รู้เนาะค่ะเนาะ ว่าคนเฮานี่มันน่ะเกิดแต่ละขึ้นแด่แม่นบ่คะ เพราะว่าคุยกันอยู่เด้อค่ะ คุยกันดีๆ อยู่ คุยกันอยู่ก็บ่ได้มีวี่แววว่าเพิ่นน่ะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็เว้าม่วนเว้าซื่นกันอยู่ ลางมื้อก็กดหากันซื่อๆ กดแอปเนาะค่ะเนาะ ลางมื้อก็โทรคุยกัน อันนี้ก็มันเป็นธรรมชาติทั่วไปเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันน่ะเป็นมื้อนี้มันน่ะมาฮอดเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังโชคดีค่ะ อีกด้านหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเพิ่นยังเสิร์ออกซิเจนอยู่ ถ้าว่าถอดออกซิเจนเสิร์ออกแล้ว เพิ่นสิเป็นแบบเหลอนี่ก็เอื้อยก็ยังบ่มีเผอรู้เด้อค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นอีกขั้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่เอาใจช่วยมาเป็นกำลังใจให้เพิ่นกลับมาเป็นคนเดิมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้ ก็เอื้อยก็เศร้าค่ะ พูดตรงๆ เศร้า ครอบครัวเอื้อยก็เศร้าเงียบๆ ค่ะ จักน่ะเว้า จักน่ะคุยแต่เหลอเนาะค่ะเนาะ จักน่ะคุยแต่เหลอกันซี้นะค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มีแต่พากันไห้น้ำตาไหลว่างั้นเถอะ แต่ว่าที่ใส่ให้ฟังนี่ก็คือว่าบ่ต้องอันนั้นนำเด้อจ้ะเด้อ เอื้อยยังใส่ให้ฟังว่ามันเป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิตของคนนี่มันเบิ่งกันบ่ออกเด้อค่ะ มันบ่รู้ว่ามันน่ะเกิดแต่ขึ้นแม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็คือว่ารักกันเด้อมันเยอะๆ เด้อจ้ะเด้อ อ้ายน้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มีกันไว้ก็ไปหากันเด้อจ้า บ่แม่นว่ามีกันไว้แล้วบ่ได้ไปหากัน ว่าจะเว้านำนี่บ่ได้มีผู้ใดตอบมาก็เป็นปัญหาอีกเนาะ ได้แต่ความคิดฮอดเนาะค่ะเนาะ เว้าซินี้บ่ อ่ะ เอื้อยก็พามานั่งตากแดด เอื้อยก็เศร้าค่ะ เอื้อยเว้าตรงๆ เอื้อยเศร้า เอื้อยก็เลยใส่ให้ฟัง ใส่ให้ฟังก็ คันผู้ใดเข้ามาฟังแล้วมันเศร้านะ กดเลื่อนไปก็ เอื้อยตุ๊กตาก็บ่เว้าเด้อจ้ะเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอ่ะ ฟังแล้วเราเบิ่งดู เราเป็นซิเหลอ เราเว้าเตอฟังนี่ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ก็มี เอื้อยก็ได้ว่าแค่นี้ล่ะค่ะ เอื้อยก็มีแต่เป็นกำลังใจของเฮอเอื้อย ของเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ ก็เฮอแฟนเพิ่นเนาะค่ะ เฮอเพิ่นเข้มแข็ง เฮอเพิ่นเข้มแข็งที่จะสู้ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ เพราะหยังระยะเวลาอีกยาวนานเด้อค่ะ ถ้าว่าน่ะเป็นตึกก็ได้ ถ้าว่าเพิ่นอยู่นำเฮาก็สาธุค่ะ เพิ่นน่ะเข้มแข็งคือแต่ก่อนอยู่บ่ หรือว่าเพิ่นน่ะเป็นแบบเบบี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่มีผู้ฮู้จักเด้อค่ะ อันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็มีแต่เอาเจอซ่อยค่ะ เอื้อยก็เอามีแต่กำลังใจ เอาตัวเจออันซ่อยอธิษฐานให้เพิ่นเซาเนาะค่ะ ให้เพิ่นหายคืนมาไวๆ ว่างั้นเถอะปะ เบิ่งแม้ค่ะ เอื้อยพามานั่งตากแดดเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยใส่ให้ฟัง แสดงว่าเฮาก็ เอื้อยก็ยังเป็นที่ว่าเศร้าอยู่ซี้นะคะ เอื้อยก็ยังจักน่ะเว้าตะเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีแต่เรื่องนี้ขึ้นมานำหัวสมองเฮา ก็เลยใส่ให้ฟังนะคะเด้อ ก็อย่าถือเอื้อยเด้อค่ะเด้อ ถ้าเข้ามาหาเอื้อยแล้ว จักลาวเว้าตะเลยก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณพี่ยูทูบที่ยังให้โอกาส แม้แต่เฮาบ่สบายใจ เฮาก็ยังได้เล่าเป็นเรื่องราวอัน เฮออันเพื่อนๆ ยูทูบหรือบ่แม่นยูทูบได้รับเบิ่งได้ฟังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่เป็ดพี่ห่านอันบินเนาะ นำหนองน้ำนี่จะแม่นค่ะ มันเป็นมื้ออากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็สดชื่นค่ะ มันก็เป็นมื้อที่สดชื่นอีหลีนะคะ มื้อนี้ เมื่อวานนี้ก็เป็นอากาศดี แต่ว่าเมื่อวานนี้ยังหนาวกว่านี้อยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มัน 10 องศาเซลเซียส เมื่อวานนี้มันบ่ฮอดค่ะ เมื่อวานมันเป็นแดดออกอยู่ แต่ว่ามันเป็นอากาศเย็นนะคะ เมื่อวานนี้ เอื้อยว่าประมาณ 5-6 องศานี่แหละ อันนี้แดดตั้งแต่เช้าแล้วมันแดดอุ่นๆ ก็สดชื่นไปอีกแบบค่ะ สดชื่นไปอีกแบบ ก็เอื้อยตุ๊กตาก็พามาอันเว้าเรื่องครอบครัวให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คำว่าเว้าบ่ถูกหูก็ต้องขอโทษเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขออภัยด้วยจ้ะเนาะ แต่ว่าอยากเว้าค่ะ เว้าให้มันสบายใจ รับฟังก็คืออันเรื่องแบบนี้เขาเจ้าน่ะไปเว้านำเพิ่นฟังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางคนมันก็บ่รับฟังนะคะ อันนี้เว้าให้ยูทูบลงคลิป แล้วก็ค่ำก็เลยน่ะเปิดฟัง เอื้อยก็ฟังไปนำกัน ก็คือความรู้ไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ ก็คือความอัน ถ้าเฮาว่าเฮามีครอบครัว เฮาก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ก็เอื้อย อันนี้ก็ว่าครอบครัวของเอื้อยตุ๊กตานี่มันอยู่ไกลกันค่ะ เอื้อยตุ๊กตานี่อยู่ยุโรปเนาะค่ะเนาะ เอื้อยของเอื้อยตุ๊กตานี่อยู่ตะวันออกกลาง อยู่ซาอุดิอาระเบีย ห่างจากกันอยู่นี่ 3 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าความเจ็บป่วยเนาะค่ะเนาะ มันก็ไปมาหากันยาก เพื่อว่าน่ะออกอันวีซ่า เพื่อว่าน่ะออกหั้นออกนี่ มันบ่แม่นว่าเฮาน่ะซื้อตั๋วแล้วไปโลด มันไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ไปแล้วก็บางครั้งก็มันบ่ได้คือเฮาเว้าแม่นบ่คะ มันบ่แม่นว่าเพิ่นน่ะไปเยี่ยมได้ ขนาดแฟนเพิ่นก็ยังบ่ได้เฮอเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงการเจ็บป่วย โรคติดเชื้อซี้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เข้าใจหมดค่ะ ก็คือมีแต่ได้ส่งกำลังใจให้กันที่เอื้อยเว้านี่ มีแต่ส่งกำลังใจให้เด้อค่ะ การเจ็บป่วยนี่ก็ได้ เอื้อยก็เว้ามาเหิงโพดเนาะค่ะเนาะ เว้ามาหลายๆ แล้วก็ผ่อนคลายอยู่ค่ะ ได้ระบายออกมาก็ เอื้อยตุ๊กตาอันก็มีแต่ขอบคุณเพื่อนๆ ค่ะ ที่เข้ามาทักทาย แล้วก็ได้ ได้มารับฟังอันว่ามันเกิดแต่ละขึ้นนำครอบครัวได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ใส่ให้ฟังค่ะ ใส่ให้ฟังก็บางเทื่อก็เป็นความรู้เนาะ วิทยาทานเนาะค่ะเนาะ ที่ว่ามันหลายครอบครัวก็หลายเป็นหลายเว้าว่างั้นเถอะปะ เอาค่ะ เอื้อยก็สิบอกว่าอันขอบคุณ แล้วเอื้อยก็ถ้ามีตะเลอคืบหน้า หรือว่าอันนั้นก็เอื้อยก็สิแจ้งให้ทราบเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายก็สิแจ้งให้ทราบเนาะค่ะ เพราะว่าเอื้อยได้ลงไปแล้วแม่นบ่ค่ะ ก็คืออันมันเป็นครอบครัวก็ได้แบ่งแชร์กันไปเนาะค่ะเนาะ อันเอื้อยก็มีแต่บอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาอันทักทายเอื้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้มีความสุข แล้วก็ดูแลสุขภาพและร่างกายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดูแลอันซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็รักกันให้นานๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ส่ำนี้เด้อค่ะ วันนี้ก็พ้อกันอันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ